สวัสดีครับ นี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องกล้องที่สั่งจากIP Cam นะครับ จากเพจนะครับผมที่ ราคา 1240 บาทนะครับผม แต่ที่ใน Lazada เขาจะขายกันที่ 900 กว่าบาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็ราคาก็จะ ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม แต่ของเขาที่เพจเขามีของแถมอย่างที่บอกนะครับผม ก็เป็นของแถมจุกๆจิกๆนะครับ แต่ในนี้ เป็นกล้องวงจรปิดรถยนต์ AXON นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่านะครับ แต่ในนี้เขาเขียนราคาอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะแถม micro SD card หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เขาแถมให้แล้วก็ กล้องจะ ขนาดเท่าไหร่นะครับ เปิดเข้ามาก็เป็นแบบนี้นะครับผม นี่คงจะเป็นตัวกล้องนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ มันมีกล้อง2ตัวนะครับผม อันนี้คือสายอะแดปเตอร์นะครับ ที่ใช้เสียบนะครับผม พอร์ตเป็นพอร์ตสมัยแต่ก่อนนะครับผม พอร์ตเสียบนะครับ แล้วก็ มาก็จะเป็นขาจับกล้องนะครับผม แบบดูดกระจกนะครับ แล้วก็จะมี กล้องหลังนะครับผม ที่เขาบอกว่าเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม ข้างในก็ เป็นอาจจะเป็น จาก 24 เป็น 25 เดือนเป็นสแกน QR code คือน่าจะเป็น ใบรับประกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม มันมีแบบ ใช้จับสายกล้องถอยหลังได้ด้วยนะครับผม มีกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วก็ มีสายที่เราต่อเข้าเป็น ต่อเข้าเกียร์ถอยหลังหรือว่าใส่จอถอยหลังได้นะครับไม่เห็นมี SD card นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล้องนะครับผมว่า SD card เขามีมาให้หรือเปล่านะครับผม แต่ไม่เห็นเขาบอกว่าแถมนะครับ อ๋อไม่แถมจริงๆครับผมไอช่องตรงนี้ไม่มีนะครับ นี่นะครับไม่มีนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราไปหา memory มาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ใส่ memory ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะ ต่อนะครับ คิดว่าพอร์ตของสายชาร์จของ โทรศัพท์แต่ก่อน Android แต่ก่อนน่าจะใช้ได้นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ SD card เป็นมันเขียนว่า SD card เต็มนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกดดูนะครับ น่าจะแตะที่หน้าจอไม่ได้นะครับเราจะดูที่เมนูนะครับ ก็มีปุ่มอยู่นะครับผม นี่นะครับมีปุ่ม อยู่3ปุ่มเดี๋ยวเราไปดูที่ข้อคู่มือนะครับผมแล้วโอเคแล้วก็มีปุ่มพวกนี้นะครับ อีก4ปุ่มนะครับผม นี่ก็จะเป็นความชัดนะครับผม นี่นะครับความชัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนจะชัดยังไงนะครับผม นี้ก็เป็นกลางวันนะครับผมก็จะออกฟ้าๆหน่อยนะครับ ความชัดก็ 1280 นะครับ Full HD นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องหลังกันนะครับผม ว่า ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ กล้องหลังก็ ใช้เสียบเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นสายต่อสำหรับกล้องถอยหลังนะครับผม ต่อสำหรับกล้องถอยหลัง เขาบอกว่าเสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับผม ใช้แจ็คตัวนี้เสียบแล้วใช้ได้เลยสายเขามีให้มา 6 เมตรนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบกันนะครับ มันจะมีรูตรงช่อง AV in นะครับผม เสียบลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับผม ตรวจจับความเคลื่อนไหว ความละเอียด บันทึกวนนะครับผม ชดเชยแสง โหมดจอดรถ วันที่ ปิดโดยอัตโนมัติ screen saver นี่นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยก็ ง่ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กล้องหลัง นี่เป็นตัวถ่ายรูปนะครับผม ไม่รู้ว่ากล้องหลังเขาคงจะ ต้องต่อสายไฟเข้าไปหรือเปล่านะครับผม ใช้ไฟไปเลี้ยง กล้องหลังนะครับ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่คู่มือครับผม แต่มันก็มีอยู่ แค่หนึ่งสายนะครับ เนี่ยสายสีแดงคือสาย ถ้า คิดไม่ผิดนะครับผมคงจะเป็นสาย ไฟเข้านะครับ คือสายไฟบวกนะครับผม ส่วนสายไฟลบน่าจะมันติด มันมีอยู่ข้างในแล้วนะครับ ต้องใช้ไฟเลี้ยงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูคู่มือนะครับผม ก็มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ใครยังไงก็เอาไปลองซื้อไปลองใช้ดูนะครับผม ส่วนเมนูอะไรก็เป็นภาษาไทยอ่านดูนะครับ ผมก็มาลองซื้อใช้อยู่นะครับผม กล้องก็มีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงท้ายก็จะมีไมค์แล้วก็ตัวรีเซ็ตนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม คิดว่าค่อนข้างง่ายครับ ใครสนใจนะ ผมแนะนำให้สั่งซื้อใน Lazada นะครับผม เรียกที่ น่าเชื่อถือหน่อยนะครับ โอ้คนเดียวได้เจ้าไปตั้งไหนล่ะ เอาไปต่อกับไฟ ขั้วบวกไฟถอยเรา ไปตั้มกับไฟถอย มันบ่ใจกล้องหลังตีอันนี้โลแหละ แปลงบ่ได้มันบ่ใจกล้องหลังอันนี้ บ่ใช่บันทึกได้มันเป็นกล้องถอย กล้องหลังนี่คือเอาไว้ใส่เป็นกล้องถอยเฮ้อบ่ได้ จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็เอาไปต่อกับไฟ ถอย <coughs>